สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับรายการที่นี่สมุทรสาครครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้เรื่องราวของจังหวัดสมุทรสาครให้มากยิ่งขึ้นกับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในบ้านของเรารวมไปถึงสถานที่ต่างๆในจังหวัดที่น่าสนใจและบุคคลอันเป็นตัวอย่างครับที่เราจะสามารถนำแนวคิดมาประยุกต์ใช้กับเราได้นั่นเองนะครับและพูดถึงอากาศร้อนๆหน้าร้อนแบบนี้นะครับข้าวหมากนับเป็นขนมอีกชนิดหนึ่งครับที่เรียกได้ว่าถูกปากผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนเลยทีเดียวนะครับแต่นับวันก็จะหารับประทานได้ยากขึ้นทุกทีใช่ไหมล่ะครับต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบเนี่ยไม่รู้จะไปหากินที่ไหนนะครับผมซึ่งผมมีอีกหนึ่งภูมิปัญญาครับที่คนโบราณนำข้าวมาต่อยอดนะฮะให้เกิดประโยชน์แต่มาวันนี้ครับไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะครับเพราะว่าลุงมนข้าวหมากนะครับเป็นที่หนึ่งเจ้าแรกนะครับที่รักษาภูมิปัญญาตรงนี้ไว้นะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมพร้อมกันกับรายการที่นี่สมุทรสาครในสัปดาห์นี้ครับ
ครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมารู้จักกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสาครของเรานะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่พูดง่ายๆก็คือภูมิปัญญาแห่งการถนอมอาหารนะครับหนึ่งนั้นก็คือในส่วนของข้าวหมากนะครับที่เรามาที่นี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ข้าวหมากลุงมนนะครับเพื่อให้ทราบที่มาที่ไปของข้าวหมากลุงมนนะครับก็ต้องสอบถามคนที่นั่งข้างๆผมครับก็คือคุณลุงมนแหยมอุบลนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในส่วนของก่อนหน้าที่จะมาทำเขาเรียกว่าข้าวหมากเนี่ย ทำอะไรมาก่อนครับคุณลุง
ผมทำงานเป็นลูกจ้างประจำของกรมเจ้าท่า แล้วก็ทำ พวกวังนากุ้งอะไรเนี่ย เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรเล็กน้อย ตอนนี้ปลดเกษียณมาแล้วก็เลย ไอ้ข้าวหมากเนี่ยเริ่มต้นก็ทำกินในบ้านอ่ะ
อืมอืม
แล้วก็เลี้ยงพรรคพวกบางอะไรบ้างไปตามงานทำอะไรอะ
อ๋อจริงๆในส่วนของหลังจากที่คุณลุงเกษียณมาปุ๊บก็ยังทำงานอยู่แต่ว่า ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาทำในส่วนของตัวข้าวหมากก็คือจริงๆของคุณลุงเองก็คือทำรับประทานในครอบครัวก่อน
ครับ ครับทับรับประทานในครอบครัวก่อน เลี้ยงพรรคพวกมั่งอะไรมั่งเวลามีงาน ก็ทำกินกันนะ
ครับ อ๋อคือก็มีในส่วนของเพื่อนฝูงที่ได้รับประทานในส่วนของข้าวหมากของลุงไปแล้วปั๊บก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำขาย
เออเขาว่ารสชาติดี
อ๋อ แต่จริงๆก็มีหลายผลิตภัณฑ์อย่างอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะแต่ลุงถนัดที่จะทำในส่วนของข้าวหมากเลยใช่ไหม
ครับผมว่ามันเป็นของเก่า โบราณกลัวมันจะสูญหายไปนะเพราะเดี๋ยวนี้มันไม่เคยมีตามท้องตลาดไม่เคยจะมีขายแล้วก็คนกินก็จะน้อยลง
อืม
มีแต่คนแก่ๆคนกลางๆคนอะไรเงี้ย
ก็คือในส่วนของข้าวหมาก เป็นที่นิยมในส่วนของปัจจุบันนี้เป็นผู้สูงอายุ
ครับ
ที่เคยรับประทานและที่สำคัญนะครับในส่วนของข้าวหมากเองนะครับเมื่อก่อนเป็นการถนอมอาหารหลังจากที่ว่าบางคนที่เขาเรียกหุงข้าวเหนียวเหลือก็เลยมาทำ
เออ เกิดจากการไอ้หุงข้าวเหนียวแล้วก็ มันก็เป็นการถนอมอาหารน่ะ
นะฮะแต่ปัจจุบันนี้เหตุผลที่ว่ามันเขาเรียกว่าข้าวหมากเนี่ย จะเขาเรียกว่าจะลดน้อยถอยลงอันเนื่องมาจากว่า วิวัฒนาการมันเปลี่ยนไป บางคนจริงๆกล้าพูดว่าเด็กสมัยใหม่แทบจะไม่รู้จักข้าวหมากเลย
เออถ้าจะไม่รู้จักเลย
กินข้าวหมากเนี่ย มันจะเมาจริงไหมลุง
มันไม่ถึงกับเมาถ้าคนไม่เคยเลยมันอาจจะมึนๆเพราะมันมีแอลกอฮอล์ มีน้ำตาลอะไรเงี้ยมันก็
แต่จริงๆเราไม่ได้ใช้แอลกอฮอล์ใช่ไหม
ไม่ได้ใช้แอลกอฮอล์
เราใช้การหมัก
มันเกิดจากการ หมักจาก ยีสต์ลาอะไรไอ้เป็นสมุนไพรที่เขาทำลูกแป้งมาหมักจากแป้งเนี่ย ปะหมักข้าวเหนียว แล้วมันจะ แป้งมันการย่อยสลายของไอ้ ลูกแป้งเนี่ยมันจะทำให้มันออกมาเป็นน้ำตาลไหมไอ้ลูกแป้งมาเป็นน้ำตาลที่ออกมาหวานความหวานน่ะ
ครับ
ต้องมีกลิ่นเหล้าเนี่ยถึงจะ
ถึงว่าใช่
ถูก ถึงจะใช่
อ๋ออย่างนี้ครับมาในเมื่อมาถึงที่แล้วครับอยากให้คุณลุงแนะนำวิธีการทำในส่วนของข้าวหมากของคุณลุงมนหน่อยครับว่าจริงๆในการเลือกวัตถุดิบเนี่ย ในการทำข้าวหมากจะมีอะไรบ้างครับ
ก็เริ่มต้นก็ต้องหาข้าวเหนียวเขาเรียกว่าข้าวเหนียวเคี่ยวงูอ่ะ
ข้าวเหนียวธรรมดาไม่ได้ใช่ไหม
ได้แต่มันไม่ค่อยจะดี
ไม่ได้รสชาตินี้
เออสีสันมันจะไม่ได้แล้วก็เนื้อ มันจะไม่สวยมันไอแบบข้าวกอขอหรือข้าว
ทั่วๆไป
ทั่วๆไปอ่ะ
มันจะไม่ได้รสชาติแบบนี้แล้วไม่ได้สีสันแบบนี้ แต่จริงๆก็บอกว่าข้าวเหนียวเคี่ยวงูเนี่ยมันแพงไหมฮะลุง
เออมันแพง
มันแพงแพงกว่าข้าวเหนียวธรรมดาระดับหนึ่งเลยนะ
แพงกว่า แพงกว่าข้าวเหนียวธรรมดา
แต่เราก็เลือกใช้
เลือกใช้ ข้าวเหนียวเนี่ยมันหายากนะ มันแพงกว่าปกติ
อืม ครับในส่วนของข้าวเหนียวคือเลือกข้าวเหนียวเคี่ยวงูไปแล้วส่วนประกอบอื่นๆมีอะไรบ้างครับคุณลุง
ส่วนประกอบอื่นๆก็มี ก็ไม่มีอะไรมากอะมีแต่ลูกแป้งกับ น้ำตาลเล็กน้อยถ่วงให้มันพอดีถ้าเราไม่ใส่เลยพอนั้นแล้วมันจะ โดดเป็นแอลกอฮอล์มั่งไม่เป็นมั่งอะไรอย่างเงี้ยมันคุมไม่อยู่แต่ไม่ได้ใส่มาก
อ๋อ คือก็มีสูตรของคุณลุงในการทำเหมือนกัน
ครับ
ก็คือเราจะใช้ลูกแป้ง
ก็แล้วก็อย่างลูกแป้ง ลูกแป้งเขาก็ทำมาจากสมุนไพรพวกข่าขิง ชะเอม
ครับ
พริกไทยกระเทียมอะไรเงี้ยเขา
อืม
แต่เขามีการหมักเขามาก่อนแล้วก็มาบ่มเป็นลูกแป้งตากให้แห้งแล้วก็มาบดใส่ตามจำนวน
ก็คือจริงๆเป็นสมุนไพรนี่แหละที่ลูกแป้งนี่แหละครับนำมาหมักในส่วนของตัวข้าวเหนียวนี่แหละ
ครับ
ใช้เวลาจริงๆเริ่มต้นก็คือว่าเราได้ข้าวเหนียวมาแล้วเสร็จเราก็ต้องล้างข้าวเหนียวเสร็จเราถึงจะมาในทำเขาเรียกว่ากรรมวิธีการนึ่งให้เป็นตัวข้าวเหนียวก่อนใช่ไหมฮะ
มาล้างให้สะอาดซาว ซาวแล้วก็แช่ไว้ ตามที่ข้าวอ่อนข้าวแก่อย่างที่ข้าวแก่ๆเก็บ ข้าวค้าง นานๆเนี่ย เราจะแช่ไว้หลายชั่วโมงหน่อยนึงถ้าข้าวอ่อนๆก็แช่
อืม น้อยหน่อย
น้อยหน่อยนึง
อ๋อก็ต้องดูข้าวเหนียวด้วยที่ได้มาว่าเป็นข้าวประเภทไหนว่าข้าวอ่อนหรือข้าวใหม่ข้าวแก่ข้าวเก่า ก็ต้องมานั่งคัดสรรตรงส่วนนี้อีกแล้วก็ต้องมากะเวลาในการแช่ข้าว อ๋อพอแช่ข้าวได้ปริมาณได้เวลาตามความเหมาะสมแล้วถึงจะไปนึ่งใช่ไหม
แล้วก็มาล้าง แช่แล้วก็มาล้างแล้วก็มานึ่ง
อืม
นึ่งอ่ะ
เสร็จหลังจากนั้นก็ไปกระบวนการในส่วนของเอาลูกแป้งบดละเอียดแล้วก็ร่อน
อ๋อนึ่งเสร็จแล้วก็ต้องรอให้มันเย็นนะ
ครับ
ต้องเอาออกจากซึ้งแล้วก็มาเทผึ่ง ลมให้มันเย็น แล้วก็มาล้างน้ำอีกทีให้ไม่ให้มันติดกัน
อืม
แล้วก็ผึ่ง ไว้พอดีแล้วก็เอาข้าวหมากเอาลูกแป้งใส่ บด ร่อนให้ละเอียด แล้วก็โรยแล้วคลุกเคล้าไป
อืม อืมคลุกเคล้า
คลุกเคล้าไว้ได้ที่ให้ทั่วกันถ้าไม่ทั่วกันนะบางทีมันจะมีสีเหลืองสีแดงอะไรตามไอ้ ลูกแป้งที่มันอยู่หนาแน่นมากตรงนั้นมันก็สีมันก็ต่างกันไป
สนับสนุนโดย MC FiberNet อินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดด้วยไฟเบอร์ออปติก 100% โดยมหาชัยเคเบิลทีวี ออนไลน์สนุกไม่มีสะดุดความสุขเต็มร้อย โทร 034 425 567 และ 091 152 6666
อย่างที่เห็นครับตรงหน้านะครับของคุณลุงมนเองทำทั้งในส่วนของ ข้าวหมากที่เป็นสีขาวกับ
ก็
ข้าวเหนียวแดง
ครับข้าวเหนียวดำนะแต่ผสมข้าวเหนียวขาว
อ๋อ
ถ้าเอาข้าวเหนียวดำล้วนๆแล้วมันจะแข็งมันจะกรุบมันจะไม่มัน มันไม่ย่อยมันจะนาน
ครับ
มันก็แข็งอยู่อย่างนั้นแหละ นึ่งสุกก็แข็ง
เป็นข้าวเหนียวดำนะครับจะมีให้เลือกอยู่สองแบบ คนนิยมตัวไหนมากกว่ากันครับ หรือจริงๆเหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแล้วปกติเขาก็เพราะข้าวเหนียวดำไม่มีคนเขาจะทำกัน ข้าวเหนียวขาวมันกินมาก่อน
เขาคือสูตรโบราณดั้งเดิมจะเป็นข้าวเหนียวขาวแต่ในส่วนของคุณลุงก็มาทำในส่วนของข้าวเหนียวดำเนี่ยลักษณะนี้
เขา ข้าวเหนียวดำเขาก็ทำกันบ้างเหมือนกันแต่มันคนมันกินกันน้อยแต่ในนี้เดี๋ยวนี้พวก คนวัยรุ่นกลางๆคนเขาจะหันมากินในข้าวเหนียวดำเนี่ยข้าวเหนียวดำมันมีประโยชน์เยอะนะของดำๆเนี่ย
แพ็กเกจเนี่ยก็จะมีในส่วนของแพ็กเกจที่เป็นแบบรูปแบบกระปุกกับในส่วนของดั้งเดิม ที่ของทางคุณลุงมนทำนะฮะ มีใหญ่กว่านี้ไหมครับ
ก็ ไม่มีเพราะไอ้นิ่มต้องกิน
พอดีคำ
เฉพาะ
อ
กินมาก
๋ อ
สมัยก่อนนี้เขา ไม่ได้หมักใส่แบบนี้ก็ใส่หม้อใส่อะไรก็เวลานั้นก็ตักมากินกันเป็นชามๆอะไรอย่างนั้นน่ะ
แต่จริงๆของทางนี้ก็คือให้กินพอดีคำกับพอดีคน
มันจะได้ไม่เหลือ
ใช่
สมัยก่อนนี้ก็จะบางที่ก็จะห่อใบบัว
ครับ
ห่อใบบัวบางทีมันรั่วมั่งอะไรบ้างแล้วอย่างใบบัวใบบอนนะเดี๋ยวนี้มันก็หายากเขา ไอ้ใส่ถุงพลาสติกแบบนี้แล้วพอนั้นแล้วน้ำท่าอะไรมันไม่หกมันก็มีน้ำอยู่
เพราะจริงๆในส่วนของตัว ข้าวหมากเองก็จะมีน้ำเพราะเนื่องจากการหมักก็จะมีน้ำอยู่แล้ว
ครับการย่อยของแป้งเค ออกมาเป็นน้ำตาลมันจะมีน้ำ
ถ้าถามในส่วนของเมื่อในส่วนของข้าวหมากเนี่ยทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อย ถ้า อายุในการจัดเก็บเขาเนี่ยครับจะเก็บได้นานขนาดไหนครับ
ถ้าอยู่ในพอได้ที่แล้วมันจะอยู่ได้เก็บไว้ในที่เย็นน่ะใส่ในตู้เย็นน่ะเก็บไว้ได้นาน เป็นเดือนก็ไม่เสีย
อืม
แต่มันจะ บางทีมันแอลกอฮอล์มันจะขึ้นสูงขึ้น
สูงขึ้น
รสมันจะจัด
อย่างในส่วนของข้าวหมากลุงมนเองนะครับวางจำหน่ายที่ไหนบ้างครับ
ก็มีที่ร้านโอท็อปที่ อะไร ตลาดริมคลองพ่อพันท้าย
ครับ
แล้วก็ตลาดคลองโคกขามตลาดน้ำคลองโคกขาม
ตลาดน้ำของโคขามนะครับก็จะมีอยู่สองแห่ง
ครับ
ก็จะเห็นในส่วนของถ้ามีสติกเกอร์ลักษณะนี้นะครับก็จะบ่งบอกได้เลยว่าเป็นของลุงมนทำนะฮะ แต่ว่าของสองตลาดน้ำนี่คือ หารับประทานได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์
วันเสาร์วันอาทิตย์แล้ววันนักขัตฤกษ์
แต่ถ้าเกิดบุคคลที่สนใจอยากจะซื้อเป็นของฝากในลักษณะเนี้ย วันธรรมดาก็โทรมาหาคุณลุงได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้เลยครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าบุคคลที่สนใจอยากจะติดต่อมาเป็น ตัวแทนจำหน่ายข้าวหมาก ได้ไหมครับก็ติดต่อในเบอร์โทรศัพท์เดียวกันใช่ไหม
ครับเบอร์โทรศัพท์เดียวกัน
ว่าในส่วนของพูดตรงๆคือข้าวหมากเนี่ยในปัจจุบันนี้ หาทานยากเนื่องจากว่าไม่ค่อยมีคนทำ
มันต้องทยอยทำด้วยทำมากก็พอนั้นมันเกินมันก็ต้องทยอยทำหรือทำตามที่เขาสั่งอะไรเงี้ย
ก็คือ ความหวานมา กินไม่ขมลื่นชุ่มคอ โอเคฮะ ต้องลองมาสัมผัสดูนะครับในส่วนของ ข้าวหมากนะฮะเป็นภูมิปัญญาของไทยจริงๆครับ สุดท้ายนี้นะครับอยากให้ลุงมนฝากถึงผลิตภัณฑ์ข้าวหมากของลุงมนหน่อยครับ
ก็ข้าวหมากเนี่ยนะมันมีเขาว่ามันมีจุลินทรีย์โปรไบโอติกช่วยย่อย ช่วยเจริญอาหารอะไรเงี้ยช่วย สร้างภูมิคุ้มกันเรียกว่าอะไรต้านอนุมูลอิสระอะไรถ้ากิน ถ้าว่าเรา เอาอะไร จุลินทรีย์เข้าไปอยู่ในลำไส้ช่วยย่อยช่วยอะไรเงี้ยช่วย ยับยั้งไอ้จุลินทรีย์ที่ไม่ดี ในร่างกายเราเนี่ย
ครับ อ๋อช่วยระบบขับถ่ายนะฮะอย่างที่เห็นนะครับ ป้องกันในส่วนของ รักษาการท้องเสียนะฮะ
เออ
เพราะว่าในส่วนของสรรพคุณเนี่ยก็จะมีในผู้เชี่ยวชาญวิจัยมาแล้วว่าในข้าวหมากนี้จะมีสรรพคุณและมีคุณประโยชน์อะไรบ้างนะฮะ ซึ่งยังมีอีกอันหนึงที่น่าสนใจคือยับยั้งในส่วนความเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะฮะ จริงๆก็คือว่าการที่เป็นภูมิปัญญาอย่างข้าวหมากเนี่ยของไทยเนี่ย จริงๆก็คือเป็นในส่วนของการบำบัดและเยียวยาอยู่แล้ว
เออเป็นอาหารด้วยเป็นยาด้วย พอเห็นคุณยายคุณย่าอะไรสมัยก่อนนี่แกกินแล้วแกอายุยืน80-90 ปีแกแข็งแรงไม่หลงไม่ลืมอะไรเงี้ยแก ก็กินข้าวหมากเนี่ยสมัยก่อนนี้มันไม่มี นมเปรี้ยวนมอะไรมันไม่เคยมี
ครับ
แล้วก็สมัยก่อนนี้ เขาลงแขก ทำนาทำอะไรก็เลี้ยงข้าวหมากข้าวหลามตัด กินร่วมกับอะไร ข้าวหลามตัด
นี่แหละครับเขาเรียกว่าภูมิปัญญาไทยนะครับในอดีตเนี่ยก็คือเป็นการรักษาและเยียวยาไปพร้อมๆกัน
อาหารนี่ผมว่ารู้สึกว่ามันจะมีมานานหลายร้อยปีแล้วนะ แล้วก็เอาไป เลี้ยงพระถวายพระก็ได้นะ ที่คนที่แพ้นมเปรี้ยวแพ้นมวัวอะไรเงี้ยเรามาหันมา บริโภคไอ้พวกข้าวหมากเนี่ย
อืมนะฮะ
ทางอะไรผมเห็นทาง พวก ชาวอิสลามอ่ะเวลานั้นก็ถือบวชออกบวชเวลากลางคืนเขาเรียกอะไรถือศีลอดอ่ะ เขาจะมา กินทานข้าวหมากเนี่ยมันช่วย มันไวนะพอนั้นเราพอกินแล้วมันจะสดชื่นเร็ว
และนี่แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสาครของเรานะครับกับในส่วนของข้าวหมากลุงมนนะครับบุคคลที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อได้นะครับรวมถึงเป็นตัวแทนจำหน่าย อยากจะไปวางจำหน่ายตามร้านของท่านก็ติดต่อได้ที่ลุงมนนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณลุงมนเป็นอย่างมากนะครับให้เรามาสัมผัสในส่วนของภูมิปัญญาการถนอมอาหารและคงอนุรักษ์ให้คงอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครของเราต่อไปนะครับขอบพระคุณครับ
ครับครับ
ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับกับข้าวหมากของลุงมนที่นี่นะครับต้องบอกว่าถ้วยเพียงแค่นี้นะครับแต่ว่าคุณประโยชน์คับแก้วเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะนะครับมีเจ้าโปรไบโอติกก็คือจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะครับที่ช่วยให้ระบบย่อยดีขึ้นนับว่าเกิดประโยชน์แก่ร่างกายของเรามากเลยทีเดียวนะครับและเรื่องราวต่างๆของจังหวัดสมุทรสาครของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้คุณผู้ชมได้ค้นหา ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามกับเราได้ในรายการที่นี่สมุทรสาครครับส่วนคุณผู้ชมทางบ้านท่านใดครับที่มีเรื่องราวอยากจะแนะนำหรือติชมรายการนะฮะสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านล่างนี้ครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
คุ้มเหนือระดับประทับใจในบริการกับกล้องวงจรปิด MCCCTV คุ้มกับเซ็ตกล้อง 4 ตัว พร้อมเครื่องบันทึกภาพ และฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์ในราคาพร้อมติดตั้งเพียง 15,900 บาท เหนือกว่าด้วยการรับประกันตัวกล้องถึง 4 ปี ประทับใจในบริการหลังการขาย service ฟรี 2 ปี คิดถึงความปลอดภัยให้ MC CCTV ดูแลบ้านและสำนักงานของคุณ ด้วยความคมชัดระดับ HD ชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยไฟอินฟราเรด 30 ดวง ดูผ่านมือถือของคุณได้ทุกระบบฟรีตลอดอายุการใช้งาน ราคาเพียง 15,900 บาท อย่ารอช้า ราคานี้หมดแล้วหมดเลย คุ้มเหนือระดับขนาดนี้ เลือกกล้องวงจรปิด MC CCTV คมชัดประหยัดกว่า สอบถามโทร 034 425 456
สนับสนุนโดย MC CCTV กล้องวงจรปิดระดับ HD โดยมหาชัยเคเบิลทีวี รับประกันนาน 4 ปี service ดีตลอดชีวิต โทร 034 425 456 และ 091 152 6666